โอ้โห จัดมาเป็นแพ็คเลยเหรอ
ล็อกมันซ่า เรามันเลื่อนก็เลยจัดมาเต็มที่อ่ะ
ดำมึงทิ้งฝาแบบนั้นได้ยังไง
ไม่ให้ทิ้งมึงจะเก็บไว้อมเหรอ
มึงนี่มันไม่รู้อะไรจริงๆนะ
โอ้ยสรุปให้เก็บไว้ทำไม พูดสิ พูด พูด
กำลังจะพูดกำลังจะพูด
เออ
ก็รหัสใต้ฝาโซดาร็อคเมาเทนน่ะใช้ไปสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัลได้
ไหนรหัสใต้ฝาไม่เห็นมีเลย
ทางนี้เน่เน่เน่
อ๋อ รหัสอยู่ใต้ฝานี่เอง
ของรางวัลนะคะ ก็จะมีตั้งแต่มอเตอร์ไซค์โทรศัพท์รุ่นใหม่ แล้วก็ลำโพงอะไรอีกเยอะแยะใช้รหัสใต้ฝาอะ ฝาโซดาไปไหนหมดวะ
อยู่นี่
<laughs> ไวจริงๆ
เล่าลื่นลุ้นโชคโซดาร็อกเมาเทนรหัสใต้ฝามีคะแนนอย่าทิ้งถ้าใครมีแอปพลิเคชัน
และ
rockparty ก็สามารถรับคะแนนพิเศษเพิ่มอีก 5 คะแนนทุกๆ 5 คะแนนสามารถแลกรับ 1 สิทธิ์เพื่อลุ้นของรางวัลใหญ่ทุกรหัสใต้ฝาจะมีค่า
และ
1 คะแนน คะแนนเหล่านี้นะคะ จะนำไปแลกของรางวัลในแอปก็ได้ หรือจะเก็บไว้ไปแลกรับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลใหญ่อื่นๆในแอปก็ได้ค่ะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ระยะเวลาร่วมกิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ
โอ้ มึงยิ้วทำไม
อ่ะแล้วมึงโหทำไมอ่ะ
โอ้ยเสียเวลาจริงๆ
จะไปก็ไปแต่ตัวฝาโซดามานี่
โอ้ยตากระเป๋านี่ดีพอกันเลยลูก
เอาฝาโซดามา
เออ เอาไป ตาดีจริงๆ